เทียบสเปค
ORA Good Cat
กับ BYD Dolphin สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปังค่ะ
อายค่ะ
วันนี้ EV Girl จะมาเปรียบเทียบรถ สอง รุ่นที่หลายคน request เข้ามากันเยอะมากว่าอยากให้เราเอา สอง รุ่นนี้มาเทียบกัน
ถูกต้องรุ่นแรกนะคะก็คือ ORA Good Cat เขาจะมีรุ่นย่อยทั้งหมด สาม รุ่นเลยก็คือ สี่ร้อย Pro ห้าร้อย Ultra แล้วก็ตัว จี ที
ใช่ แล้วก็ BYD Dolphin จะมีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยก็คือรุ่น Standard กับรุ่น Extended Range ซึ่งวันนี้รุ่นที่เราจะเลือกมาเปรียบเทียบกันก็คือ
ORA Good Cat ห้าร้อย Ultra
กับ BYD Dolphin รุ่น Extended Range
อืมถ้ามองเผินๆนะทรงขนาดพอๆกันเลยเนาะเจ้
ใช่ ไซส์เขาจะใกล้เคียงกันเป็นแบบรถ city car แล้วก็สามารถขับออกไปต่างจังหวัดไกลๆได้เหมือนกัน
ใช่ใครทีม ORA นะคะ แฮชแท็ก ไอ
ใช่ แล้วก็ใครทีม Dolphin นะคะ แฮชแท็กทีมปังได้เลย หลักๆคลิปนี้เราจะเทียบกันที่สเปคมากกว่า เราจะไม่ได้พูด feeling ที่แบบเป็น feeling ส่วนตัวของพวกเราสองคนลงไปสักเท่าไหร่ เพราะเรารู้สึกว่าให้สเปคมันเทียบกันเอง แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าคันไหนขับเป็นยังไง
อืม
อันนี้เราเคยทำรีวิวไว้แล้วเนาะ ก็สามารถไปดูของแต่ละคันกันได้
ใช่อ่ะเริ่มกันเลย เริ่มกันที่ ORA Good Cat ห้าร้อย Ultra นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร
BYD Dolphin กำลังมอเตอร์เขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ถ้าเทียบเป็นแรงม้าแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า ส่วนแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร
ความจุแบตเตอรี่ของ ORA Good Cat ห้าร้อย Ultra นะคะอยู่ที่ หกสิบสามจุดหนึ่งสามเก้า กิโลวัตต์อาว
อ่า ส่วน BYD Dolphin รุ่น Extended อยู่ที่ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาว
Good Cat นะคะชาร์จไฟสูงสุดแบบ เอ ซี อยู่ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ส่วน ดี ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์
ส่วน Dolphin ชาร์จ เอ ซี สูงสุด เจ็ด กิโลวัตต์ แล้วก็ ดี ซี อยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ แถม BYD Dolphin สามารถต่อ วี ทู แอล ออกนอกรถได้ด้วย
อืมสายแคมป์อาจจะชอบอันนี้
ใช่
Good Cat นะคะวิ่งไกลตามชื่อรุ่นเลยก็คือ ห้าร้อย กิโลเมตรแบบมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี
ใช่ ส่วน Dolphin ก็คือวิ่งไกล สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร เป็น เอ็น อี ดี ซี เหมือนกัน
ค่าตัวของ Good Cat นะคะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ ส่วน Dolphin อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อ่าแบบ
ใกล้เคียงสูสีเออ
เหลื่อมๆกันนิดนึง
ที่เราเลือกสองรุ่นนี้เพราะว่าราคาใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นแบบรุ่นท็อปของทั้งสองอันเนาะ
ใช่
มาต่อกันที่เรื่องของดีไซน์ภายนอกกันบ้าง
ORA Good Cat นะคะไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็มี Welcome Light ด้วย
อ่า Dolphin ก็เหมือนกันไฟหน้า แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัติ
ทั้งสองรุ่นนี้นะคะกระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลย
แล้วก็มีกล้องรอบคันเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลย
Good Cat จะล้อขนาด สิบแปด นิ้ว
ส่วน Dolphin ล้อจะอยู่ที่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ฝาท้ายของทั้งสองรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเปิดปิดแบบอัตโนมือทั้งคู่เลย
แต่คันของ Good Cat นะคะจะไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลัง
ใช่ แต่ Dolphin มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ ทั้งสองรุ่นนี้พับเบาะได้แบบ หกสิบสี่สิบ ทั้งคู่เลย
ORA Good Cat ถ้าไม่พับเบาะนะคะความจุจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด ลิตรถ้าพับเบาะจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบแปด ลิตรประมาณนี้นะคะ
ส่วน BYD Dolphin ถ้าไม่พับเบาะความจุการบรรทุกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า ลิตร แต่ถ้าพับเบาะอยู่ที่ หนึ่งพัน สามร้อยสิบ ลิตรเลยถือว่าเยอะนะ
อืม ลองเอาไปเทียบดูกันนะคะ ว่าแบบเฮ้ยของใครเยอะไม่เยอะอะไรยังไง
ใช่
Good Cat นะคะ เบาะคนขับจะปรับได้ หก ทิศทาง ส่วนคนนั่งจะปรับได้ สี่ ทิศทาง มี Welcome Seat แล้วก็มี Memory Seat ด้วย
ส่วน Dolphin ก็เหมือนกันเลย คนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง คนนั่งปรับได้ สี่ ทิศทางไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วก็มี Welcome Seat ให้ แต่ว่าไม่ได้มี Memory Seat
Good Cat นะคะ มีเบาะนวดไฟฟ้า แต่ว่าไม่มีระบายความร้อนทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับ
ใช่ แต่ Dolphin ไม่มีเบาะนวด แต่ว่ามีระบายความร้อนทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลย
อืม ใครชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นค่ะ
พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าทั้งสองรุ่นนะคะ มีปุ่ม multifunction เอาไว้สั่งการได้ แล้วก็ควบคุม cruise control ได้ด้วย
ใช่ หน้าจอของ Good Cat นะคะ ฝั่งมาตรวัดของคนขับเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ส่วนจอกลางจะอยู่ที่ สิบจุดสองห้า นิ้ว
ส่วน Dolphin จอมาตรวัดของคนขับเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า นิ้ว ส่วนจอกลางจะอยู่ที่ สิบสองจุดแปด นิ้ว แต่ความเก๋คือเขาสามารถบิดเป็นแนวตั้งแนวนอนได้
อืม เอกลักษณ์ของ BYD เขาเลย
ใช่ แอร์ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบอุณหภูมิเดียวกันทั้งคันเลย ไม่ได้แยกโซนมาให้
แล้วก็หลังคาของ Ora Good Cat นะคะ เขาจะเป็นแบบซันรูฟเปิดปิดไฟฟ้าได้
ส่วน Dolphin จะเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof ไม่ได้เปิดแบบซันรูฟแต่ว่ามีม่านบังแดดแบบเปิดปิดไฟฟ้ามาให้ มาต่อกันที่เรื่องของความปลอดภัยนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้คือให้ระบบความปลอดภัยมาแบบจัดเต็มพอๆกันเลย มาเริ่มกันที่ Ora Good Cat ห้าร้อย Ultra ก่อน
มีถุงลมนิรภัยทั้งหมด หก จุด แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้า หก หลัง หก
ใช่ มีระบบช่วยถอยจอดมาให้ แล้วก็มีระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติด้วย
มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ
มีระบบเตือนชนด้านหน้าด้านหลัง
มี Blind Spot
มีเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แล้วก็มีการดึงพวงมาลัยกลับให้ด้วย
มีระบบควบคุมเลนในภาวะฉุกเฉินด้วย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นๆที่เราเลือกมา แต่จริงๆความปลอดภัยเขามีมาให้เยอะกว่านี้อีก มาต่อกันที่ BYD Dolphin รุ่น Extended Range นะคะ ระบบความปลอดภัยที่เขาให้มาก็จะมีถุงลมนิรภัย หก จุด
เซ็นเซอร์มีหน้าสองหลังสาม มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ
เตือนการชนด้านหน้าด้านหลัง
มีระบบเตือนจุดอับสายตา
เตือนเมื่อรถออกนอกเลนแล้วก็ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราเลือกสองรุ่นนี้มาเพราะว่าหลายคนอยากให้เราเปรียบเทียบให้ดูเราก็เลยเป็นเลือกสเปคจุดเด่นๆของแต่ละคันเนาะมาเทียบกันให้ดูเผื่อใครไม่ได้มีเวลาดูรีวิวละเอียดของทั้งสองคันจะได้แบบเลือกดูได้ว่าเฮ้ยฉันควรแบบไปคันไหนดีกว่าแล้วก็ไปดูรีวิวคันนั้นเต็มๆ
ใช่ ถ้าใครอยากดูนะคะ เรามีทั้ง Dolphin แล้วก็ Ora Good Cat เลย สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ถ้าใครใช้คันไหนอยู่แล้วอยากมารีวิวประสบการณ์ของตัวเองว่าเฮ้ยเราใช้คันนี้อยู่แล้วมันเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยากให้เราทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะ